การทำบุญให้ทานนี่มีเป็น พื้นฐาน ตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย ทานภายนอกเราก็ทาน ทานความคิดทานอารมณ์อันนี้ต้องแยกได้ต้องเจริญสติเข้าไปสังเกตจนจนกว่าใจของเราจะคลายออกจากความคิด ตามดูรู้เห็นความคิดรู้เห็นอารมณ์ถึงจะทานความยึดมั่นถือมั่นได้ จะดับความเกิดของใจได้เราอาจจะควบคุมอาจจะดับได้แต่ยังแยกไม่ได้เพราะว่า ต้องมีความเพียรเป็นเลิศจริงๆถึงจะแยกได้คลายได้ กำลังสติต้องหัดสังเกตให้ต่อเนื่องเชื่อมโยง จน ตามดูรู้เห็นจนเป็นอัตโนมัติได้ สักวันหนึ่งเขาคงจะเข้าใจเขาคงจะคลายได้ ตราบใดที่เรายังฝักใฝ่อยู่ วันนี้พระเรา ก็นิมนต์ ไปทำการสักการะหลวงพ่ออุปัชฌาย์ที่ วัด แต่ขามบำรุงนึกวัดบันโคก บุตร มีไปรถตู้ มีรถกระบะใครว่างๆบ้าง ก็นิมนต์มาเชิญมารับพระเราไปที่โน่นกัน มีใครว่าง มีรถกระบะใครว่างเอารถตู้ไปด้วย หรือรถตู้จะวิ่งสองเที่ยว สองเที่ยวสามเที่ยวก็ได้ มารับไป ไป มีการประชุมสักการะพระผู้หลักผู้ใหญ่ ผลกันปีนี้ก็คงที่วัดเราก็คงจะไม่ได้ลงอุโบสถสังฆกรรมกัน เห็นมีมติว่าอยากจะให้ กระจายไปทุกบ้านเพราะว่าที่วัดเรารับมา ร่วมยี่สิบปีทุกปีทุกปี ทีนี้ท่านก็เลยอยากจะให้กระจายหมู่บ้านอื่นบ้าง ก็เลยได้ไปลงที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง วัดเราก็คงจะให้ คลายผ่อนคลายสักปีบอกว่างั้น ก็จะได้เปลี่ยนบรรยากาศ ให้พระไปลงที่โน่นที่นี่ ลงเห็นอุโบสถแรกก็ที่บ้านอะไรนะบ้าน บ้านไก่นาวัด วัดอุดมไก่นา ก็อยู่ทางตะวันออกของเรา หลายบ้าน สามสี่หมู่บ้าน กาดก็ไปร่วมกัน นำกับข้าวกับปลาไปถึงเวลาได้ทำบุญถวายพระ ในเขตตำบลของเรานี้ก็มีตั้งแต่วัดของเรานี่แหละที่มีพระคุณเจ้าเยอะแม่ชีเยอะ ที่อื่นก็มีอย่างมากกว่าห้าหกรูปสองสามรูป อันนี้สงฆ์บุญอยู่ที่ไหน พระสงฆ์ชีฆราวาสญาติโยมก็หลั่งไหลมาเป็นธรรมดา มาช่วยกันทำให้เป็นแหล่งบุญใหญ่ ฝากเอาไว้ ในแผ่นดิน ฝากเอาไว้ในใจของเรา ทางลานมหาเจดีย์พุทธเมตตาหลวง นั้นก็ดำเนินไปเรื่อยๆลงทานก็เกือบจะสมบูรณ์แล้วแหละลงทานใหญ่ จะได้จัดตั้งหม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ ทำลาดหน้า เอาไว้แจกทานทางโน้น ลงทานตลอดต่อไป นี่ต้มยาหม้อใหญ่เอาไว้ยาสมุนไพร เหนื่อยก็ดื่มน้ำยา พากันทำมีความสุข งานสร้างเจดีย์เลยเป็นงานอดิเรกไปเลย เลยอยู่นิดเดียว ปลูกต้นไม้ ปลูกต้นดอกไม้กะว่าให้เสร็จ ให้เสร็จดอกไม้ออกดอกให้เสร็จให้เจดีย์เสร็จพอดี ประมาณ สี่ห้า ปีในต้นไม้คงออกดอกได้ ต้นกัลปพฤกษ์ต้น หางนกยูง ต้นชวนชมพันทิพย์ เอาต้นไม้ใหญ่นี่เท่าต้นเสานี่แหละทำโตโตคนโอบสองโอบสองโอบ จะได้ออกดอกเป็นสถานที่ประวัติศาสตร์ เป็นสถานที่สำคัญของเรามนุษย์ของเราเทวดา เพราะว่าได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐาน บนวิหารเจดีย์ ให้เป็นสมบัติของแผ่นดินสมบัติของส่วนกลางสมบัติของทุกคน มีโอกาสพวกเรามีโอกาสมากได้มาร่วมกันได้มาช่วยกัน หลวงพ่อก็ขอขอบคุณมากๆทุกคน ขอบคุณเหล่ามนุษย์เหล่าเทวดาที่ได้มาช่วย ไม่ให้ได้ลำบาก อีกไม่นานก็คงจะได้เห็น ได้เห็นการขึ้นองค์เจดีย์กลางพรรษานี้ก็คงจะได้ ลงเสาเข็มกัน เพราะว่าวิศวกรใหญ่ท่านก็คำนวณ อะไรต่างๆแล้วก็จะได้ติดต่อเรื่องเสาเข็มเรื่องการดำเนินต่อไป ก็ขอเชิญชวนพี่น้องเราทำมากทำน้อยก็เป็นบุญของพวกเราเป็นบุญของทุกคนบุญสมมุติเราก็ทำ ส่วนการชำระสะสางกิเลสเราก็ต้องพยายามทำด้วย การเจริญสติเราก็ต้องสร้างขึ้นมาไปวิเคราะห์ใจชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล เห็นการเกิดการดับเห็นการแยกการคลาย นี่การควบคุมใจใจที่ปกติใจที่ไม่มีกิเลสใจที่ไม่เกิด สติปัญญาไปเกิดแทนได้อย่างไร ทุกเรื่องกายทำหน้าที่อย่างไรวิญญาณในกายทำหน้าที่อย่างไร เราควรที่จะศึกษาให้รู้แจ้งเห็นจริงประกาศด้วยตนเอง แนวทางนั้นมีอยู่ แนวทางนั้นพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบเอามาเปิดเผยแล้ว พวกเราจะดำเนินได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับความเพียรนะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนโน้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนนี้ขึ้นอยู่กับตัวของเรา การทำบุญให้ทานนั้นเรามีโอกาสได้ทำร่วมกัน การสร้างประโยชน์เราก็มีโอกาสได้สร้างร่วมกันให้เป็นประโยชน์อย่างใหญ่หลวงทางสมมุติ ส่วนการขัดเกลากิเลสเราก็ต้องเอาตั้งแต่ตื่นขึ้นมากิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่เราก็จัดการ ทันทีด้วยสติด้วยปัญญาที่เข้มแข็งแหลมคมเร็วไว ด้วยการเจริญพรหมวิหารเข้าไปทดแทน ทุกเรื่องมี แนวทางหมด มีการต่อกรกับกิเลสหมด เว้นแต่ว่าพวกเราจะ ดำเนินเอาไปต่อสู้กับกิเลสได้หรือไม่เท่านั้นเอง อะไรคือสมมุติอะไรคือวิมุตติ ใจเกิดความโลภเราก็พยายามละความโลภใจเกิดความโกรธเราก็พยายามดับความโกรธ ด้วยการให้อภัยด้วยอโหสิกรรม มันมีสิ่งทดแทนกันอยู่ทุกอย่างเว้นแต่ว่าพวกเราจะดำเนินให้ถึงจุดหมายหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของตัวเราเอง เพราะว่าทุกคนเกิดมาก็มาด้วยแรงเหวี่ยงของกรรม กายก็ก้อนกรรมยังมีกรรมอีกตัวหนึ่งที่เป็นฝ่ายนามธรรมคืออาการของความคิด กับตัวใจนั่นแหละเขารวมกันทำให้เกิดทิฏฐิเกิดทำให้เกิดอัตตาตัวตน ใจเกิดก็เกิดอัตตา ใจคลายความคิดได้ก็คลายความหลง มีหมดเห็นหมดถ้าเราสังเกตวิเคราะห์ดูจะมีความสุข ในการดูในการรู้ในการทำความเข้าใจแล้วก็รู้แล้วเห็นแล้วมันอยากจะละก็หาวิธีละ โดยการ ขัดเกลาเอาออก ถ้าเราไม่เอาออกก็พอกพูนเหมือนกับดินพอกหางหมูก็แน่นอยู่งั้น ส่วนมากจะไปแก้ตั้งแต่ปลายเหตุไม่พยายามถอนถึงรากถึงโคน ต้นเหตุพระพุทธองค์ท่านชี้ลงที่เหตุ เหตุเกิดเกิดทางกายเนื้อนี่ก็เกิดมาแล้ว เกิดทางจิตวิญญาณเขาเกิดอยู่ตลอดเวลาตรงนั้นแหละที่เราเข้าไม่ถึง ทั้งอาการของใจทั้งตัวใจ บางทีทั้งสติปัญญารวมกันไปเป็นก้อนเลย หมุนไปอยู่งั้นเขาเรียกว่ากงกรรมกงเกวียน ถ้าเรามาแยกได้เราก็ตัด วงกลมกงกรรมออกได้ตามทำความเข้าใจได้เราละกรรม อยู่เหนือกรรม ดูแลกรรมคือกาย จนกว่าจะหมดลมหายใจ ก็ต้องพยายามเอาได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำพวกชีก็เหมือนกันขยันหมั่นเพียร อยู่ไม่เป็นสุข ขยัน อยู่ธรรมดาไม่ได้ ถ้าไม่มีงานทำนี่ ไม่เป็นสุขบอกว่างั้น ต้องมาหางานทำอันโน่นอันนี้งานภายในก็ทำงานข้างนอกก็ทำก็เรียกว่าอยู่ไม่เป็นสุข อ๋อขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงสักนิดนึง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาพวกท่านได้ทำแล้วได้ยังถ้ายังก็เริ่มเถอะนะ ความคิดต่างๆภาระหน้าที่การงานต่างๆก็วางมาแล้ว ก็ปล่อยก็วาง ก็หยุดมาจนกระทั่งน้อมกายเข้ามาถึงวัดจนกระทั่งน้อมกายของเราเข้ามานั่งณสถานที่ตรงนี้ ทุกอย่างวางเอาไว้ให้หมดลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆเรามาวิเคราะห์เรื่องลมหายใจของเรา ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกในหลักธรรมนั่นแหละท่านเรียกว่าสติ หายใจเข้าก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่หายใจออกก็มีความรู้สึกรับรู้อยู่ หายใจเข้าหายใจออก มีความรู้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ ถ้าความรู้สึกพลั้งเผลอก็เริ่มใหม่ความรู้สึกพลั้งเผลอก็เริ่มใหม่ เริ่มอยู่บ่อยๆจนได้หนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีไปห้านาทีสิบนาที ความรู้สึกต่อเนื่องขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นส่วนใจนั้นจะก่อตัวปรุงแต่งส่งไปภายนอกเขาก็จะรู้ทัน บางทีรู้ทันแต่ยังไม่เห็นยังไม่เห็นอาการตั้งแต่เริ่มเกิดแล้วก็ควบคุมเอาไว้กระตุ้นความรู้สึกที่การหายใจเข้าออกใหม่ ใจก็จะช้าลงช้าลงกำลังสติก็จะมากขึ้นมากขึ้น ต่อไปข้างหน้าใจก็อยู่ในโอวาทของสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมาความคิดจะผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจ ความรู้ตัวของเราก็จะรู้ทันขณะเขาเกิดเขาปรุงแต่งความคิดที่ไม่ได้ตั้งใจนั่นแหละ เขาก่อตัวอย่างไรใจจะกระโดดเข้าไปรวมเอง เพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันมานานใจกับอาการของใจถ้าเรามีความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเราอาจจะเห็นตรงนั้นสักวันหนึ่ง ถ้าเห็นปุ๊บเนี่ยใจเคลื่อนเข้าไปรวมใจจะดีดออกจากความคิดตรงนั้นทันทีเหมือนกับขโมยลอบเข้าบ้าน เนี่ยถ้าเจ้าของบ้านเห็นมันจะรีบกระโจนออกโดยปริยายเหมือนเราขึง หนังยางตึงๆเราก็กรรไกรไปตัด มันจะดีดออกจากกันเขาเรียกว่าแยกรูปแยกนามหรือว่าไอ้ หงายของที่คว่ำใจก็จะว่างกายก็จะเบากายหนักๆที่กายนี่เบาเดินเหินเหมือนกับจะเหาะ ความรู้ตัวของเราก็จะตามเห็นการเกิดการดับของขันธ์ห้าว่าเป็นเรื่องอะไร บางทีก็เป็นเรื่องอดีตก็เรียกว่าการของสัญญาบางทีก็เป็นกุศลอกุศลบางทีก็เป็นกลางๆเขาเรียกว่ากองสังขาร ตัวใจเข้าไปรวมเขาเรียกว่าใจเข้าไปเสวยเข้าไปร่วมบางทีก็ยินดีบ้างยินร้ายบ้างบางทีใจก็เกิดกิเลส ทั้งอยากไปทั้งไม่อยากไป แต่เวลานี้ความรู้ตัวกำลังสติของเรามีน้อยเอาไปใช้การใช้งานไม่ได้แต่กำลังใจนั้นเป็นบุญ อยากได้บุญอยากเห็นธรรมตัวใจนั่นแหละคือตัวธรรมถ้าการ เกิดของใจเขาเรียกว่าความไม่นิ่งความไม่เที่ยง การตามดูตามรู้ตามเห็นความคิดอารมณ์ต่างๆเห็นความเกิดความดับของความคิดเขาเรียกว่าเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้าในกายของเราอันนี้ส่วนรูปนะอันนี้ส่วนนามนะให้ชัดเจน ส่วนปัญญาให้ชัดเจนตามดูรู้เห็นเราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธองค์มีเรื่องเดียวนี้แหละที่จะต้องศึกษาให้ค้นคว้าให้รู้แจ้งเห็นจริงในกายในใจของเรา ถ้าเห็นตรงนี้แล้วตัวอื่นมันก็ไม่มีปัญหา ถ้าแยกได้คลายได้ตามดูได้เห็นเหตุเห็นผลได้ชี้เหตุชี้ผลได้ว่าอะไรควรละอะไรควรเจริญ ส่วนมากเราจะไปแก้ที่ปลายเหตุไม่เอาที่ต้นเหตุต้องเอาต้นเหตุเสียก่อนแล้วก็กลางเหตุปลายเหตุ ทั้งภายนอกภายในมันจะ เป็นลูกโซ่กันไปหมดก็ต้องพยายามล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ปรับปรุงตัวเราใหม่อยู่ตลอดเวลาถึงเวลาเราก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางกันอ้าวสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะ